เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้องในวงการหมอลำตอนนี้เนาะคุณกุกอืมเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสใหญ่ของวงแสงทองฟินแลนด์เพิ่นออกมาโพสต์ผ่าน
อืม แม่น
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเดือดนิดนึงอยู่นะเพราะว่าหยังหูบอเพิ่นเว้าถึงประมาณว่าผู้จัดงานเนี่ยที่อ้อมสังกะสีเนี่ยบางงานได้เงินหลายๆ
อืม อืม อืมแม่น
หมอลำบ่เคยขอเพิ่มครับพี่น้อง
แม่น
อีหลีบ่เคยขอเพิ่มจักบาทแต่
วิกแตก
อืมอุ้ยบางงานได้เป็นล้านก็มีนะ
ล้าน ล้านมี
บางงานคนเข้าไปชมเป็นหมื่นเนี่ยคุณเก็บบัตรร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเนี่ยคุณได้เกือบล้านบางที่เป็นล้าน
เยอะ แสงทองฟินแลนด์ไปไสนั่นวิกแตกอยู่แล้ว
อืม
คนหลายอยู่แล้วแน่นอยู่แล้ว
ใช่ อืม
มาให้กำลังใจหลายอยู่แล้ว บ่มีว่าขาดทุน
อืม ครับ
ได้ทุกงาน อืม
แมนบอกถึงงานที่ได้กำไรก่อนหมอลำบ่เคยขอเพิ่มผู้จัดงานก็คือได้ไปเต็มๆหมอลำได้เท่าเดิมก็คือค่าจ้างนั่นแหละแต่บางงานที่คุณขาดทุน
อืม แม่น อืม
คุณกลับมาต่อรองกับหมอลำ
แม่น
เออ
เจอหลายวงแล้วนะแบบนี้เนาะ
เจอเยอะ
มันไม่น่าเลยไม่น่าเกิด
อีหลี อีหลีครับ
เขาก็มีค่าใช้จ่ายหลายเด้อค่ะจะค่าเดินทาง
อืม
จะค่ากินให้ลูกนงลูกน้อง ตั้งเท่าไร เท่าใดชีวิตเอาเออ
ครับผม เอาสิก่อนอ่านโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อน
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่าจั่งซี้ จ้างหมอลำอ้อมสังกะสี ผู้จัดได้คนทะลุยอด อ่า กำไรคืนละ สามสี่ แสน ของวงหมอลำเนาะ หมอลำน่ะก็เคย ก็คือไม่เคยขอเพิ่ม
ไม่เคย
เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดยามเพิ่นขาดทุนนิดหน่อย ต่อรองราคาว่าซั่น จ่ายเงินช้าด้วยอย่าจับเสือมือเปล่านะคะ
อืม อืม อืม
พักพัก เงินไม่พร้อมอย่าจัดงานค่ะ ผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งซี้
นี่ นี่แหละครับ
เออ
ผมว่าเรื่องนี้ต้องมีมีเหตุเพิ่นค่อยออกมาโพสต์แบบนี้หรือว่าแสงทองฟินแลนด์อาจจะเจอเจ้าภาพขอลดราคาบอต่อรองบอหรือว่าจ่ายเงินช้าหรือเปล่า
อืม แม่น อืม อืม
เอาจังสี่ซะเท่าที่ไปเบิ่งแสงทองฟินแลนด์มาแต่ละงานนะ
อืม
คนล้นวิกตลอด
ล้น
เท่ากับว่าอ่าผู้จัดที่ว่าจ้างแสงทองฟินแลนด์ไปปิดวิกเนี่ยที่ปิดสังกะสีเนี่ยคุณได้กำไรเกือบทุกงาน
เยอะ อืม แม่น
อาจจะมีบางงานเท่านั้นแหละที่ขาดทุนบ้างเออ
น้อยน้อย น้อยมากที่จะขาดทุนงานนี้น่าจะ
อืม
มันน่าจะมีงานชนเนาะมีหมอลำอยู่แถวละแวกนั้นหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าไอ้ส่วนมากอะจะวิกแตกจะคนเยอะ
อืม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 
อืมบ่น่าจะพลาดปานนี้นะเออ
ครับผม
แล้ว
วงการหมอลำเป็นศิลาเจอกันหลายคณะเลยที่เป็นแบบนี้
อืม อืม
บางคณะเหมือนที่ผมเคยอ่านเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตยกมาอ่านบ่อยฟังเด้อ
อืม
ของเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรก็เคยออกมาเว้าว่า
อืม
มื้อนั่นอ่าผู้จัดจ่ายเงินบ่ครบเนื่องจากว่าผู้จัดงานเนี่ยอ้างว่าขาดทุน
ขาดทุน โอ
คนไปเบิ่งหน่อย
้
คุณอ้างไม่ได้นะพี่น้องคุณ
อ้างไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมอลำ เพราะว่าคุณจ้างราคานี้แล้ว
ใช่ ใช่ อืม
เออ
การที่ได้กำไรหรือขาดทุนมันอยู่ที่คุณคุณต้องพร้อมที่จะจัดงานคุณต้องมีเงินสำรอง support อยู่แล้วก่อนที่คุณจะเลือกที่จะจ้างหมอลำไปปิดวิกใช่ไหม
แม่น อืมถูกใช่
แล้วทีนี้อยู่ที่การโปรโมทของคุณ การขึ้นป้ายการโปรโมตเนาะ
อืม
ว่าคนสิมาเบิ่งหลายบ่หลายแล้วมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของคุณบ่แม่นว่าคุณเอาความเสี่ยงไปให้หมอลำเดะบ่แม่นว่าคุณขาดทุนแล้วหมอลำสิได้เงินบ่ครบมันเป็นไปบ่ได้ครั่บพี่น้อง
แม่น อืม แม น เขาเฮ็ด เขาทำเต็มที่แล้วแหมแล้วแฟนคลับก็ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงผู้ลงทุนทุก
อืม นั่นแหละ
ผู้ลงทุนทุกคนต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อนลงทุน
อืม
ศึกษาก่อนว่าเขตแถวนั้นคนหลายบ่เจ้าต้องเบิ่งมีงานมีหยังซ้อนกันบ่แล้วก็เจ้ามีเงินทุนบ่
อืม แม่น ครับ อืม
เออ คันเจ้าต้อง บ่แม่นว่าเจ้าสิเห็นแก่ได้อย่างเดียวเดะ เจ้าสิเห็นเอากำไรอย่างเดียว เจ้าบ่เห็นเวลาเจ้าสิขาดทุนแม่นบ่ล่ะเออ
อืม แม่นครับ
เจ้าก็ต้องเห็นใจหมอลำแหน่
แม่น
อืม
การจัดงานหมอลำแต่ละงานมันไม่ใช่เรื่องว่าอยู่ดีๆตาสีตาสาสิไปจัดก็ได้คุณต้องศึกษาก่อนนะครับว่าที่ตรงนั้นน่ะมีคนเป็นตาเบิ่งหมอลำหลายบ่
อืม แม่น แม่น
จัดอ่าทำเลที่คุณไปตั้งเนี่ยไปจัดงานเนี่ยสิมีคนเดินทางไปง่ายหรือว่ายากไปบ่
อืม แม่น ๆ
อ่าแล้วทีนี้การโปรโมตของคุณเป็นยังไงเข้าถึงคน
อืม
ได้ในพื้นที่ได้หมดทุกคนไหม
อืม
แล้วคนสิเดินทางมาเบิ่งบ่เนาะ
นั่นแหละแม่น
มันขึ้นไปอยู่พู้นเดะคุณ
แม่น เราต้องสำรวจเออ
อืมบ่แม่นว่าการที่บ่มีคนมาเบิ่งมันไปโทษไปโทษหมอลำเป็นไปบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
หมอลำเขามีคุณภาพเขาฝึกซ้อมเขาเตรียมมาดีแล้วที่จะโชว์
อา ใช
ไม่งั้นงานอื่นทำไมเขาได้กำไรอะทำไมงานคุณถึงขาดทุนล่ะ
่ แม่น
นี่คือเหตุผลพี่น้องอืม
อู้ เจ้าบ่คิดเห็นบ่เนาะ
เพราะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่นนั่นเท่าใด
เนาะ
รถก็เท่าใดคัน คนก็เท่าใด
แม่นพี่น้อง
นี่เดะ บ่แม่นศูนย์ บ่แม่นแม่ศูนย์แล้วบ่แม่แพรวว่า
อืมๆๆๆๆๆ
เออ
หมอลำวงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่างเช่นหมอลำหมู่นี่นะ
มื้อคืนน่ะเพิ่น อืม
คนสองร้อยสามร้อยชีวิต
สองร้อยใช่ สองร้อยขึ้น
กว่าเขาสิขนไปเนี่ย
อืม
เขาใช้ไหนจะรถจักคัน
ค่ากิน
เออค่ากิน
อืม
ค่าอยู่ค่าอะไรทุกอย่างค่าซ่อมบำรุงรถค่าลูกน้องเนาะ
ค่าอยู่ค่ากิน อืม ใช่ๆอุ๊ย
เออแล้วเนี่ยแสงทองฟินแลนด์ก็บ่แม่นหมอลำหมู่เพิ่นเป็นหมอลำซิ่งแต่ว่าวงใหญ่คณะเพิ่นก็หลายสิบคนเป็นร้อยคนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นรถเพิ่นก็สิบกว่าคัน
รถเพิ่นเป็นสิบคันบ่แม่นบ่เออ
แม่นเลาว่ารถเลาสิบกว่าคันพู้น เดินทางไปแต่ละเทื่อ
นั่นล่ะ
คือพร้อม
เจ้าคิดเบิ่ง
อืม
การที่เพิ่นเดินทางไปเนี่ยเสียค่าน้ำมันน่ะรถสิบคันเนี่ยเสียน้ำค่าน้ำมันจักบาท
อืม
ค่ากินของลูกน้องค่าบริหารนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอีก
อืม
จนโอ้
นั่นแหละ อยู่ อยู่นี่หรือเปล่างานอยู่นี่หรือเปล่า
อืม
น่าจะงานนี้แหละ
อือๆๆๆ
เออ ก็ไม่น่าอืม
นี่แหละพี่น้อง เอาจริงๆ
เห็นใจเดะเนาะ เห็นใจ อือ
ผู้จัดงานนะต้องมีศักยภาพต้องพร้อมอีหลีค่อยจัดงานเด้อต่อไปนี้นะพี่น้องอืมไม่ใช่แค่ว่าฉันนึกอยากจัดฉันสิไปจ้างหมอลำมาปิดวิกฉันก็สิเก็บสังอ่าปิดสังกะสีเก็บเงินฉันก็สิเก็บ
อืม แม่น อืม มีสังกะสีเก็บเงินเออ
รายได้บ่พอหรือว่าขาดทุนฉันก็จ่ายหมอลำน้อยลงไปต่อรองหมอลำ
แล้วก็ อืม อืม แม่น อันนั้น
คุณคิดผิดคิดใหม่
อันนั้นมันไม่ได้ อันนั้นเขาตั้งหลายร้อยชีวิต
อืม
คุณจะเห็นแก่ตัวอย่างงั้นแค่นั้นไม่ได้
ใช่
เออ คุณอย่าเห็นแก่ได้เกินไป อืม
อีหลี
อย่าเห็นแก่กำไร เห็นการขาดทุนนำแหน่
อืม
บ่มีดอกว่าสิลงทุนอิหยังสิได้แต่กำไรอย่างเดียว คันซั้นเขาก็ลงทุนทั่วประเทศไปเฮ็ด
แม่น
เปิดหมอลำทั่วประเทศตั่วเนาะเออ
แม่นครับพี่น้อง
นั่นแหละ
อืม
เออ ทำอย่างงี้มันไม่ถูกเนาะ มันเสียหายเขาเดะน่ะเสียหายเออ
อีหลีเสียหายเพราะฉะนั้นก็ศึกษาดีดี
เออ บ่แม่นว่าเพิ่นสิมีเงินหลายสิมาจกให้เจ้า ให้จกให้ลูกน้องเขาบ่ได้เดะเนาะเขาไปงานเฮ็ดงานให้เจ้าแม่นบ่
อืม อืม แม่น
นั่นแหละ
การที่หมอลำเพิ่นไปออกงาน
อืม
คุณจ้างไปแล้ว เพิ่นก็ต้องคิดว่าเพิ่นต้องได้เต็มราคาแม่น่บ่
อืม แม น ก็เราตกลงราคาแล้วไง
เออ บ่ซั้นก็สิมีราคาอั่น
เออ จะมาบิดเบี้ยวตอนสิจ่ายเงินบ่ได้
แม่น
แนวนี้นี่หมอลำเพิ่นต้องเอาเงินก่อนเนาะ
อืม
บัดนี้เกิดข้อปัญหาอิหยังจั่ง จั่งใดก็จั่งอันนั้นก่อน หรือว่าเฮ็ดสัญญาไว้แบบให้มันถูกกฎหมายเอาเรื่องมันเลยจั่งซี้
แม่น อือ ๆ ๆ ๆ
เออ ให้มันตรงตรงเลย ถ่ายคลิปถ่ายหยังไว้เลยจั่งซี้เป็นหลักฐาน
อืมอีหลี
มันต้องเด็ดขาดเดะพ่อแม่พี่น้อง เออ
อีหลีน่ะ คนจะไปเบิ่งหมอลำหลายหรือว่าบ่หลายน่ะ
อืม
วิกแตกหรือว่า
อืม
คนจะน้อยเนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอลำนะ เอาอีหลี
ไม่ได้ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่กับคนจัด
ใช่
อีหลี ผมว่าจั่งซั้นเนาะ
ถูก
อยู่ที่ว่าคุณเลือกโลเคชันดีบ่โพรโมตดีไหม
แม่ อา ใช่ ๆ
คำว่าโพรโมตนี่สำคัญสุดเลย คุณขึ้นป้าย คุณเดินเอา เอารถน่ะ
อืม
เอารถขยายเสียงอะเนาะ เอาไปประกาศว่ามีงานอยู่หม้องนี้
แม่น
ถ้าคุณทำครบ
และ
ทำแบบเนี้ย คุณได้กำไรแน่นอน บ่มีทางขาดทุน
อืม แม่น แล้วก็ที่
เพราะว่า
ที่สำคัญเดี๋ยวนี้ก็มีโลกออนไลน์นำจั่งซี้เนาะ
อืม
เฮ็ดกลุ่มเฮ็ดหยังก็ไปหลายหลายทางเนาะ
แม่น ๆๆอืม ครับ
เออ
แล้วแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์เพิ่นหลายอยู่แล้ว
หมอลำ อืมแม่น
ไปอยู่ไสเพิ่นก็มีคนไปเบิ่งหลายอยู่แล้วอืม
แม่นเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เพิ่นรู้จัก คนรู้จักเพิ่นทั่วประเทศไทยเนาะ
แม่น
แฟนคลับเพิ่นหลายกะด้อ
นั่นล่ะพี่น้อง
เออ
เอ้า เรามาให้กำลัง ให้กำลังใจหมอลำกันดีกว่า
ค่ะ
หมอลำไม่ว่าแต่ ส แสงทองฟินแลนด์นะ ทุก ๆ คณะเลยอาจจะเคยเจอแบบนี้ แต่มื้อนี้เจอกับแสงทองฟินแลนด์บ่
อืม
เพราะว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ก็แสดงว่าต้องมีประเด็นอิหยัง
แม่น โพสต์แม่น แม่น
อืม
ปกติเลาก็บ่โพสต์เดะ มีแต่ อั่น เอื้อยแพรวเดะออกมาโพสต์
แม่นอยู่
เออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาคือสิเหลืออดนะ เออ
นั่นล่ะพี่น้อง ให้กำลังใจ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ให้กำลังใจทีมงานทุกผู้
อืม
ซุผู้ซุคนทีมงานในแสงทองฟินแลนด์น่ะค่ะ
ครับผม ต่อไปก็อยากให้คัดกรองดีดี
อืม
เบิ่งเจ้าภาพดีดีก่อนอืม
เบิ่งเจ้าภาพดีดีเออ ยกเลิกได้ก็ยกโลก เลิกโลดเอื้อยแพรว <laughs> เออเด็ดขาดเลยหั้น
อุ๊ย แต่เลาเด็ดขาดเด้อ บางงานเลาว่าอั่น
เออเลาเลือก
มื้อลางมื้อเลาสิ เลาสิ
อืม
คันบ่พอใจเลาว่าสิ ข้อยกลับตอนนี้ก็ได้เด้อ
แม่น
เลาว่าจั่งซี้ก็มีมื้อนั้นน่ะ
แม่น
อืมแพรวพราวแสงทองนี่คือสุดอีหลี
นั่นแหละ อืม บ่แม่นว่าเราเลือกได้เดะ ก็คือคุณไม่พอใจเรา เราก็ เออสามารถยกเลิกได้
อือๆ ๆ ๆ ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบไปตามเขาตลอดตามจนเฮ็ดให้เจ้าของเสียหาย
อือๆๆ
เจ้าของติดลบจั่งซี้แหม นั่นแหละอืมอืม
อืม อีหลีครับพี่น้อง เอาครับ มื้อนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวนี่ล่ะ เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ เราก็ตกใจอ่านไปอ่านมา
อืม
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นจั่งซี้แหม
อืม แม่น
ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด
อืม อืม
คอมเมนต์ได้เด้อครับผมอืม
แม่นค่ะ
เอา มื้อนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอให้เบิ่งหมอลำอย่างมีความสุข
ค่ะ
อย่าดราม่าหลาย ลางคนดราม่าก็หลาย
แม่น
โอเคพี่น้อง
เมื่อย เมื่อยนำคน drama โอเค <chuckles> สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ